นี่เราจะมาเล่นเกม
ใส่ซิมได้แล้ว
โปเกมอน นะ
ใช่ทีได้แล้วกลางวันเปิดเครื่องไว้กลางวันก็ใช้นะ
เออกลางวันเปิดเครื่องไว้ด้วย
ปิดเครื่องนะ ไม่ต้องเอาไปเลยกลางวันอะ เงินเงินหมดไม่เติมให้นะจะบอกให้
เออเงินหมดแม่ไม่เติมให้นะ
เติมเอง
ก็ไม่มีใครโทรมาหา
ไม่ได้หาถ้าเปิดไว้กลางวัน
เน็ตพวกเน็ตอะไรพวกเนี้ย
เน็ตกินมันก็กินเน็ต
แนะนำให้เองเอาไว้บ้านดีกว่าเวลาเองเรียนพิเศษไม่ค่อยเอา
ไอเต็มมีเน็ตสี่จี
ใช่
แล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาไว้บ้านเวลาเรียนพิเศษค่อยเอาไปเวลาเรียนพิเศษตอนเย็นน่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยว
น่าไปซ้อมบอลอ่ะ
เราจะมาหาตัวตัวนี้กันเลย
นะกลางวันห้ามเอาไว้บ้าน
แต่ผมไม่ดูครับ เนี่ยตัวนี้นะตัวสีชมพูเนี่ย อยู่ไอ้สีฟ้าฟ้าข้างล่างอ่ะ
เน็ตปิดไว้
สีชมพู นี่วิวัฒนาการมาจากตัวอะไรสักอย่าง โอเคครับเดี๋ยว เราไปลุย หากันเลยนะครับ โอเคขั้นแรกนะ เราก็ มีเนี่ยผมเก็บเพชรมามาอัด ให้พวกคุณดูนะ
ลืมตังค์ไม่เก็บ
ผม ขนมาสามอันนะ
อะไร
ตัวแรกนะครับ
เออเดี๋ยวให้เมมเอง
นี่คือตัวแรกนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบ
ไป
มาก
ตัง
เลยนะครับ
ขึ้นบ้าน
ลูกเกมเนี่ย
หาตังค์เต็มเลย
มันเหมือน มันเปิดให้โหลดแล้วมั้งนะ
ตังเต็มขึ้นบ้าน
โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราก็ไปแบ็คแล้วเราไปจับด้วยอัลต้าบอลเลยนะ
โอ้โหเอานี้ขึ้นมาบ้าน
คนตีนคนตีนเหรอ ทำเป็นเล่น
เล่นอะไรกันนะ ฮะ ให้โดนทั้งทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวก่อนเล่นไม่รู้เรื่องเดี๋ยวก่อน
ควายแย่นิดแย่หน่อยก็ไม่ได้ ไอ้โง่ไอ้ตุ๊ด
ตุ๊ดบ้านมึงอะมึงอะควาย
ควายเนี่ยบ้านกูไอ้โง่ เดี๋ยวมึงโดนนะมึงขึ้นไปเลยมึงขึ้นไปเลย ตุ๊ด แม่งไอ้นี่น่าตบนะนะ โอ้เจอแล้วครับเจอแล้วครับ มาดู ซี พี กันนะครับ บุรินนะ
ไปขึ้นแล้วรีบนอนก่อน เอ๊ะ ขึ้นแล้วเร็ว
เราจับด้วยอัลต้าบอลเลยนะ
ขึ้นได้แล้วมัวแต่นั่งเร็ว
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ นมกินไปหรือยัง นมกินไปหรือยัง
เฮ้ย
ไม่บอกแม่คนหนึ่งศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง
ไม่ใช่
นี่ไงเบอร์ติว
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำเร็ว
ศูนย์หกหนึ่งใช่ไหมเบอร์ติว
เออ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเองบอกเลยขึ้นแล้วขึ้นละ
แม่ นมหนูอยู่ไหนอะ
นมอยู่ในตู้ ไปเลิกทะเลาะนะนะหมอแล้วพ่อไม่สบายใจอย่าทะเลาะกันนะ ไปต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนอน
ไม่เห็นมีนมเลย
นมขวดในลูก แกลอนน่ะ
น่าต่อยไอ้ห่า
ไม่เห็นแกลอนเหรอ
ขึ้นเร็ว
อยู่ กินให้หมด ต้องเก่ง
คอยฟัน เฮ้ยเดี๋ยวหนูเอาคืนนะ
เออเออพอแล้วลูกไม่ต้องเอาคืนจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องยุ่งกับเขาอ่ะ
เอาแน่
เดี๋ยวก็นิสัยชอบเล่นแรงกับน้องอ่ะกินเลย มันจะขึ้นขึ้นไปแล้วไปนอนแล้วลูกอะไรไปนอน ตอนเช้ามีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เนี่ย แต่ แม่ก็เหมือนอยากกินข้าวไงก็รู้แต่แม่อ้วนแล้วอ้วนยัง เกดีนมหก เออเกดี เออไม่เป็นไรหรอกกินข้าวแล้ว ไม่อยากกินข้าวแม่อ้วนเนาะ
กินได้ไม่ต้องอด
ฮะ
จะกินก็กิน
อยากกินมันอ้วนนะลูก
มันกินได้มันไม่อ้วนหรอก
ฮะ
กินได้กิน กินแค่พอประมาณไม่ต้องเยอะ
โอ้ อ้วนเสีย แต่อยากกินอยู่
แล้วแม่หิวปะล่ะ
ไม่หิวแต่อยาก
อยากก็กิน
แต่มันก็จะอ้วนไง กินดีไม่กินดีกินดีไม่กินดีสาตอนนี้ยังไม่ค่อยมีพุงนะถ้ากินมากกว่านี้มันจะมีพุงไงมันจะอ้วน
แล้วแม่จะกลัวไปทำไม
อ้วนมันก็น่าเกลียดนะเหมือนตอนก่อนอะน่าเกลียดปะล่ะ
ไม่ ปากหนูบวมปะ
ไม่บวม
มันเหมือนบวมเลยอ่ะ
ไม่บวม
โอ้ยแสบ
ไม่บัวหรอกลูก
มาให้แล้วขอเบอร์หน่อยเด็ก แล้วปะ
เอ็งมีเบอร์อะไรล่ะ
ไม่มีเบอร์มีแต่เบอร์พ่อ
แม่เบอร์เครื่องเก่าแม่เบอร์อะไรนะเบอร์อะไรนะ
จำไม่ได้ มันเป็นเบอร์พ่อ
มันเป็นเบอร์พ่อ
อืม ใช้เบอร์เก่าพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่งสามห้าแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง
สามอะไรศูนย์แปดอะไรก็ไม่รู้
ถามพ่อเร็ว
ไม่ถามพ่อคุยเขาบอกไอ้เดียว ไม่ใช่ จะมาทำอะไรตอนนี้บอกว่าเช้าให้ทำ
บอสเซ่บอสเซ่เอ็กซ์กี้เอ็กซ์กี้โอโก้โอโก้บอกโก้บอกโก้
สรุปว่ายังมี สี่จี เลยใช่ไหม
<laughs> มีแต่ของพ่อ
ของหนูอะไรนะศูนย์เก้าสาม
อืม
แล้วก็
อะไรสักอย่างเนี่ย
ศูนย์เก้าสามอะไร
ไม่ต้องรู้หรอก
มันเด็ดสิ
อ่า
โทรศัพท์พี่จิว
ทำไม
ก็โทรศัพท์จิวมีเบอร์พี่ตังใช่ไหม
ไม่มีเว้ย
ใครมีอ่ะ พ่อแม่ใช่ปะ
บอก